สวัสดีค่ะ คุณน้องชื่ออะไรคะ
ชื่อน้องพลอยค่ะ
น้องพลอยอายุเท่าไหร่แล้วคะตอนนี้
18ค่ะ
น้องพลอยรู้จักยุนฮีได้ยังไงคะทำไมรู้ตัดสินใจทานยุนฮีมีปัญหาอะไรมาก่อนคะ
อ๋อเกี่ยวกับเรื่องตกขาวเพราะว่าปกติไม่เคยกินพวกอาหารเสริมหรือยาบำรุงหรือว่ายาสมุนไพรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ เมื่อก่อนมีอาการตกขาวตกขาวหนักไหมคะเป็นยังไง
ใช่ตก หนักมากแบบคันแล้วก็เหมือนเป็นเชื้อราไปหาหมอแล้วคราวนี้หมดต้อง1,000 2,000อย่างเงี้ยค่ะตัวนั้นก็ช่วยไม่ได้กินยาแล้วถึงแบบกินยาช่วงหนึ่งก็หายไปถ้าอีกช่วงหนึ่งถ้าไม่ได้กินก็คือไม่หายอะค่ะ
อือฮึ อ๋อมีกลิ่นคันออกมาเลย
ใช่ค่ะ
ตกขาวหนักด้วยตอนนั้น
ใช่ค่ะจนแบบเป็นผื่นเป็นอะไร
เป็นมานานไหมคะตั้งแต่
โอ้โฮตั้งแต่
กี่ปีแล้วคะประมาณ
ประมาณปีกว่าๆแล้วอะค่ะ
ปีกว่าๆก็แสวงหายาเหมือนกัน
ค่ะ ใช่ค่ะแต่แบบ ไม่ค่อยแบบเป็นคนที่ไม่ค่อยเชื่ออะไรง่ายอะค่ะแบบมาเจอยุนฮีหรือว่าแบบ
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยก็เลยลองก็ลองกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วเป็นไงคะประทับใจไหม
ประทับใจมากกินแบบ3 3วันเห็นผลคือแบบ
3วันเห็นผลเลย
ตกขาวเริ่มจาง
อือฮึ
ดีค่ะ
ประทับใจเลยไหมคะ
ประทับใจค่ะ
อย่างงี้กินแล้วจะบอกต่อไหม
บอกต่อแน่นอนค่ะ
ค่ะโอเคขอบคุณค่ะยุนฮีผู้หญิงชายผู้ชายชอบ
ยุนฮีผู้หญิงใช้ผู้ชายชอบ